เดี๋ยวนี้เรามาปลูกต้นชะอมนะครับนี่ชะอมแบบมีหนามน้อยนะ ถ้าว่าด้านหนามมันจะเยอะกว่านี้นะนี่ครับดูช่องช่วงห่างนะนี่ เดี๋ยวเราจะปลูกแปลงนี้เป็นแปลงชะอมนะครับหรือว่าผักเหม็นนะที่เราเรียกว่าผักเหม็น กดหลุมนะเราทำเป็นสามแถว สองแถวหรือสามแถวนะดูความห่างนะ เราทำเป็นสามแถวครับมันจะได้ตรงกันและสวยพอดีนะเป็นแนวนะนี่แล้วเราขุดร่องนะนี่ ขุดลึกพอประมาณนะเพราะว่ามันเป็นกิ่งที่ตอนมาแล้วออกรากแล้วนะปลูกง่ายนะผักชะอม สามสี่สิบสอง ซื้อสิบสองต้นนะ วิธีการปลูกนะครับแกะ พลาสติกออกนะ ปักไว้ครับ กบดินเข้าไป กบโคนต้นอย่างนี้เลยนะนี่ แนวยาวนะครับผม นี่เราปลูกเป็นแนวยาวเลยนะครับนี่พอเสร็จแล้วนะสวยงามนะดู เดี๋ยวเวลาขึ้นมาก็จะเขียวสวยงามเลยนะครับครับหลังจากที่เราปลูก ผักชะอมไปนะได้ประมาณยี่สิบแปดวันนะ นี่ครับ ตอนนี้ต้นใหญ่แล้วนะยี่สิบแปดวันปลูกง่ายนะครับชะอมนะครับแบบ แบบหนามน้อยนะนี่ อันนี้ก็สามารถเก็บยอดไปกินได้แล้วนะไวนะ ดูครับ ง่ายมากนะครับแตกงามากนะครับดูครับใช้มูลไส้เดือนนะครับดู แจ๋วเลยครับลองไปทำมาดูนะครับวิธีนี้ง่ายมากครับ